ถึงแล้ว ยายชมพู่คนงาม อืมห้องก็โอเคอยู่เด้ อยู่อันนี้ไหมคุณ สวัสดีครับก่อนท่านนี้
Swaddy cup, everyone. This is very nice, isn't it?
<laughs> อืมเพราะว่าห้องสุดยอดห้องงาม เป็นห้องงาม <laughs> อยู่พัทยาพี่น้องสุขุสุคนมันก็มาหอดน้องหัน เพิ่นน่ะสิพากันไปเล่นน้ำ วิวงามขนาดเลย นั่งเล่นน้ำอยู่หันสระว่ายน้ำบ่ ป๊าดเบิ่งผักเกษตร สิสู้ไปเบิ่ง อดอยากปากแห้งผักเกษตรบ่พออยู่เมืองไทยเบิ่งผักเกษตรแห้งหมดคือบ่มีคนกิน เบิ่งดูล่ะผักเกษตรแห้งหมด โอ้ยเสียดายดิ อดอยากปากแห้งพี่น้องอายุต่างประเทศผักเกษตร <laughs> โอ้ยลืมถ่ายตู้เสื้อผ้าให้เบิ่งตอนนั้นบ่ ตู้เสื้อผ้างาม เปิดออกเห็นไหมสักครู่ มีฮอดอัน เตารีด อืมเลิศเลิศเลิศพี่น้อง นี่เป็นตู้เซฟ อืม เลิศเลิศเลิศ โอเคอยู่สุดยอดเลยอืม เดี๋ยวเก็บครัวเก็บของก่อนสิไปหาของกินหิวข้าวบ่ได้กินข้าวอยู่ นี่เห็นบ่ ไอ้เพื่อเท้า สิพาพยายามมากิน เอ็ม เค นี่ เอ็ม เค
K F C.
They they have เอ็ม เค here. They have everything in here. Food court have everything in here. พาพยายามมากิน เอ็ม เค ไปหน่อย ที่พัทยาได้ดิ ไป สวัสดีครับก่อน
Bang.
<laughs> เพื่อนอ่ะ พาพยายามมากิน เอ็ม เค ได้ป่ะทีนี้ น้ำเดือดแล้วเห็นบ่ เดือดสมันแตนเลย พาพยายามมากิน เอ็ม เค เพื่อนอ่ะโอ้เดือดสมันแตนเลย พยายามกินขนมจีบขนมจับขนมจิ้มซิมจิ้มซ้ำเล่า ยังมากเพราะท่านได้เหมือนได้ดิสิบอกให้ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อน เอาอ้ำก่อนฮะนี่อ้ำอ้ำโชว์แฟนคลับสิ อ้าม เอ้ <laughs> อ้ามเออ good <laughs> เลิศ สำเร็จ very good นะ
Very good. Mm.
รอให้มันเดือดจะให้มันสุกก่อนบ่ กินอะไรเท่าได้ไงเร็วๆอืมอีโชแฟนคลับ
Arm.
อามอีเออาม you know อาม now <laughs> อามมาอืม good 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 เลิศสามแสนเลยพี่น้องหมดแล้วพี่น้องเหลือตั้งแต่เห็ดเบิ่งพระเอกนั่งมือแล้ว <laughs> มันอิ่มไงพี่น้องอิ่มเรากิน slow แล้ว <laughs> I tell แฟนคลับ is full and now we eat slow พอแล้วเห็นปะอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยกินสองคนหมอบักไงหนึ่ง